กค้าบินไปเมืองนอกและเห็นอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เออถามนิดนึงเรามีโอกาสบินไปลูกค้าไปดูของไหมผมว่าต้องบ่อยนะ
มีค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะก็ลูกค้าก็
ชวนไป
ชวนไปเป็นหน้าที่ค่ะที่เราจะต้องดูแลจนงานเสร็จสิ้นค่ะ
support เขานะแต่โดยส่วนตัวก็น่าชวนอยู่แล้วแหละ เพราะเป็นคนที่แบบเป็น
<laughs>
character ที่แบบ welcome อะนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อะไรแบบนั้นนะครับ <laughs> นะครับ หลังของคุณที่ชิชาเนี่ย
ค่ะคุณเวรัก
อุไรรัตน์นะครับ
ค่ะ
มีตัวอย่าง ที่เสร็จแล้วไหมฮะให้ชมไหม
ตัวอย่างที่เสร็จแล้วมีค่ะแต่ว่า
วันนี้ไม่ได้เอามาไม่ได้เอามานะครับ
ไม่ได้เอามา ค่ะ
โอเคก็ถือว่าเป็นหลังใหญ่มาก
ค่ะ
วันนี้อาจจะคุยกันไม่หมดนะเพราะว่านี่เฉพาะบ้านอย่างเดียวเราจะดูเรื่องบ้านให้จบก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีหลังอื่นไหมครับหรือเป็นโครงการก็ได้
มีโครงการหลายโครงการมีโบ๊ทเฮาส์มีพฤกษามีอนันดามีพรามเนเจอร์
นะฮะ ครับ
ค่ะ
อ่ะมาอันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งโครงการ ดูท่าทางจะไม่ได้อยู่ในกรุงเทพแน่นอน
ค่ะ
อันนี้อยู่ที่ไหนครับอาจารย์เหลิมครับ
อันนี้อยู่ที่หัวหินค่ะ
ที่หัวหินนะครับ
ค่ะ
เป็นบ้านของท่านใดครับอันนี้
อันนี้ชื่อโครงการโบ๊ทเฮาส์
เอาโบ๊ทเฮาส์
หัวหินค่ะของหม่อมหลวงตรี
นะครับ
ค่ะ
หม่อมหลวงตรีนะครับ
ค่ะ
เป็นรีสอร์ทหรือว่าเป็นคอนโด
อันนี้มีหลาย type ให้เลือก
นะครับอยู่ในโบ๊ทเฮาส์เนี่ย
ค่ะก็คือมีบ้าน
มีทั้งบ้าน
มีบ้านแล้วก็มีคอนโด
คอนโดคอนโดมิเนียม
ค่ะ
นะครับ
แล้วคอนโดก็จะมีหลายแบบให้เลือกมีเป็นหลาย type อะค่ะ
อย่างไทยที่มาโชว์ให้เราเห็นเนี่ย
ก็จะเป็น loft
น่าจะเป็น duplex นะฮะเป็น2ชั้น
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็มีโอกาสเข้าไปแต่ง
ก็มีโอกาสเข้าไปแต่งและโดยส่วนตัวเนี่ยจะเป็นคนชอบพื้นที่ที่
นะครับ
space กว้างๆนะคะก็จะทุบผนังออก
ทุบผนังออกคุณได้ชอบผนังออก
แล้วก็ตกแต่งใหม่ค่ะให้ดูโล่งขึ้นแล้วก็ให้ใช้งานได้หลายฟังก์ชัน
ใช้ได้จริงนะครับ
ค่ะ
อันนี้ดูแตกต่างกับสไตล์ที่อาจารย์เหลิมทำตั้งแต่แรกนี่เป็น
ค่ะ
modern เลยนะ
ค่ะ
ค่อนข้างจะ modern
เป็นจริงแล้ว concept ตอนแรกเนี่ยอยากได้เป็น modern loft แต่เรื่องด้วยที่เราเนี่ยจะมีกลิ่นของความเป็น
มันร้อนมันจะแห้งเกินไป
ค่ะแล้วก็เลยใส่ความกลิ่นอายของความหรูหราขึ้นมาอีกนิดนึงให้เหมาะกับตัวโครงการค่ะ
นะฮะ ซึ่งมันก็หรูหราแล้วก็ดูพอดี
ค่ะ
นะครับไม่ดูแห้ง
ค่ะ
บางที loft บางทีมันก็แข็งแข็งแบบผู้ชายแบบม้าเทศอะไรแบบนี้นะแข็งเกินไปนะครับอันนี้
ค่ะ
loft แล้วดูอบอุ่นขึ้นมา modern loft นะครับประมาณนั้นนะครับ อ่ะนี่โครงการของหม่อมหลวงตรีนะครับ
ค่ะ
Boat House นะครับ Boat House ก็ลงนิตยสารหลายเล่มนะ
ค่ะ
อันนี้นะครับ นี่ก็เป็นส่วนอันนี้น่าจะเป็นห้องเด็กๆนะฮะที่เป็นสีสัน
ค่ะอันนี้เป็นอีกชั้นหนึ่งค่ะ
อีกท้ายหนึ่งนะครับ มี คน ขอไปลงนิตยสารเยอะมากเลยนะ
เยอะมากค่ะช่วงที่ทำงานคืองานเยอะอันนี้เป็นรูปของคุณเจ้าของ CDC คุณ
นะฮะ อืม อืม อันนี้เป็น
สุพรรณมิตรนะคะแล้วก็คุณ
อ๋อคุณสุพรรณมิตร
กวีพันธ์
นวิทย์นะครับ
ที่เป็นเจ้าของคริสตัลพาร์ค CDC นะคะ
อื มครับครับ
อันนี้ก็ได้มีโอกาสได้ออกแบบบ้านให้ท่านเหมือนกันแล้วก็โครงการอีกประมาณ10กว่าโปรเจกต์ในแต่ละปี
อืม อืมที่ทำอยู่
ค่ะของคริสตัลพาร์คนะคะ
นะครับ นะฮะ
อืมอืม
ภายในคริสตัลพาร์คเอง
ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งใหญ่มากนะถนนเส้นนั้นนี่เจริญเจริญนะครับเจริญมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับอืม ผมว่าคนที่เป็นเจ้าของนี่ต้องมี คือเขาต้องมีไอเดียที่ เกินล้ำผู้อื่นไปนะฮะ
ใช่ ค่ะ
แล้วเราก็มีหน้าที่อย่าง Interior Designer เนี่ยมีหน้าที่ไปทับ support
ใช่สร้างฝันให้
แล้ว สร้างฝันแล้วก็
เป็นจริงใช่ค่ะ
ตอบโจทย์ของเขาได้เป็นจริงนะครับ
ค่ะ ลูกค้าก็ทำการบ้านมาก่อนล่วงหน้าส่วนหนึ่งว่าตัวเองนะชอบอะไรแล้วก็จะให้ข้อมูลเรา
อืม นะฮะอืม อืม ครับ
พอให้ข้อมูลปุ๊บเราก็จะออกแบบสนองตอบสนองความต้องการของลูกค้าค่ะ
อืม อืม
แล้วก็โดยส่วนมากในเวลาออกแบบก็จะมี ให้มากกว่าที่ลูกค้าขอ
ให้มาก
ค่ะก็มีเซอร์ไพรส์บ้างใช่ค่ะ
มากไปก่อนเลยนะครับ <laughs> นะครับ
อืม
เคยออกแบบครั้งเดียวแล้วจบไหมมีไหม
ปกติออกแบบครั้งเดียวจบค่ะ
มีบ้างไหม ครั้งเดียวเลยเหรอฮะ
ค่ะ
คือเราคุยกับลูกค้าให้ตกผลึกให้เรียบร้อยนะฮะ
ค่ะ ออกแบบเขียนแบบ project present จบเลยค่ะทุกครั้งที่ทำงาน
กลั่นมาเลยอืมอืม จบเลย อืมแล้วก็เอามาแล้วก็เป็นหน้าที่เราแล้วที่จะสร้างฝัน
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ให้เป็นจริง
ค่ะลูกค้าจะชอบไม่มีการแก้แบบ
นะครับ อืม โอ้โหเรา convince ได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
<laughs> ค่ะ
เก่งมากเก่งมากนะครับ
ไม่เคยโดนลูกค้าแก้แบบ
แล้วฮะ
อ่า
อืม ก็ถือว่าเป็นงาน คือจริงๆเราต้องทำตามใจลูกค้า
ค่ะเราทำใจลูกตามใจลูกค้า
ตามใจลูกค้า ใช่ไหมฮะแต่ว่าเป็นงานดีไซน์ที่ผมว่ายากนะ
ค่ะ
นะเหลิม
แล้วงานบ้านด้วยใช่ไหมคะ
งานบ้านมันจะยาก มันมีความจุกจิกที่เป็นตัวตนของลูกค้าแต่เราสามารถทำและเขาไม่แก้ได้
ก็มอง ค่ะ ก็พยายามสวมบทว่าเราสวมรองเท้า
อืม
คู่เดียวกันของเขาแล้วก็จินตนาการว่าลูกค้าต้องการอะไรบ้างแล้วเราก็ต้องดูว่าสิ่งไหนที่ลูกค้าไม่ได้ร้องขอมาแต่ควรจะ
ของเขา คู่เดียวกันอืม อืม อืม ครับ
ให้เพิ่ม
ให้เขาเลย
ค่ะแล้วก็เราต้องดูฟังก์ชันว่าเหมาะสมแค่ไหน
ครับครับ
แล้วก็ฟังก์ชันแบบไหนที่ เสริมสร้างคุณภาพชีวิต
อืม
แล้วก็เรื่องของสุนทรียะ ในแต่ละวัน
เอออันนี้น่าสนใจและสำคัญด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือใส่สุนทรีให้กับลูกค้าด้วยนะครับ
ค่ะ
ในส่วนที่เขาอาจจะนึกไม่ถึงนะครับ
ค่ะ
เราสอนนิสิตของเราแบบนี้ด้วยไหม
สอนแบบนี้ค่ะสอนมากกว่านี้ด้วยเยอะค่ะสอนทุกอย่าง
ต้องสอนแบบนี้นะครับ อืมอ่ะ นี่คล้ายๆสอนผมไปด้วยในตัวนะครับนะฮะอันนี้เป็นอะไรครับอาจารย์เฉลิมครับ
<laughs> อันนี้เป็นงานขอโทษนะมันก็มาเป็นงานของมหาลัยค่ะตอนนี้
อืม อ๋อเป็นงานที่มหาลัย
ใช่ค่ะตอนนี้มีงานแสดงงานที่มหาลัยอยู่นะคะ
ครับ
ค่ะ
อืมศิลปากรนี่ก็แสดงงานเรื่อยๆนะครับใครแวะเวียนเข้าไปดูนะฮะในแต่ละปีก็จะมีงานตลอดตลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นปรับปรุงตึกทางด้านกายภาพอะค่ะ
ครับ
มหาลัยก็เริ่มปรับปรุง
ปรับปรุงไป
ด้านกายภาพนี่เป็นทีมหนึ่งที่นั่น
เออ นะครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นงานปรับปรุง
หลักสูตรเราก็ ค่ะปรับปรุง
อาคารนะครับ ช่วงนี้เราจะให้ดู งานปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นงานที่มหาลัยเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ผมไม่ได้เข้าไปนานแล้ว
เข้าไปสิคะ
น่าจะเปลี่ยนไปเมื่อก่อนก็เข้าไปบ่อยเหมือนกัน
<laughs> เปลี่ยนไปเยอะค่ะ ตอนนี้ก็มีวางแผนปรับปรุงทางด้านกายภาพของฝั่ง
นะฮะเปลี่ยนไปเยอะนะฮะ
ท่าพระ แล้วก็ฝั่งนครปฐมเพราะเรามีสองไงคะสองที่
สองก็อยู่นครปฐม
ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มไปอย่างที่เห็นนะคะแล้วก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆ
นะครับ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยค่ะ
ให้มัน จ้าบมาก
นะคะ
นะฮะค่อนข้างจะเฉียบนะฮะ
เอาเข้าสู่ international เลยค่ะค่ะ
นะครับ
เข้าสู่อาเซียนด้วย
คืออาคารข้างนอกก็ก็คงไว้มันเป็น character
ค่ะ
เก่าแก่ดั้งเดิมแต่ว่าข้างในนี่ปรับได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่ากันอยู่แล้วครับ อันนี้เป็นหนังสือใช่ไหม
ค่ะ
เป็นหนังสือของอาจารย์นะครับ
ค่ะ
เล่มนี้เป็นหนังสือ Perspective
ค่ะ เป็นคู่มือ
for Interior Design
ค่ะ
Thai Furniture แล้วก็ Thai Architecture Contemporary
ค่ะ
อันนี้เป็นหนังสือที่เป็นความฝันเป็นความตั้งใจ
เป็นตำราค่ะ
ของอาจารย์เอง
ค่ะของจริงแล้วเนี่ยทางมหาลัยอยากจะนำผลงานของอาจารย์
นะครับ
แล้วก็ผลงานของนักศึกษาเนี่ยรวบรวม แล้วก็มานำเสนอให้กับนักศึกษา ที่สนใจหรือผู้ที่สนใจทั่วไปอะค่ะ และอันนี้เขียนได้ไป 71%แล้ว
ครับ70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ
ซึ่งคาดว่าน่าจะเสร็จในปีหน้า
ผมแอบดูในนี้ก็
นะคะ
เดี๋ยวถ้าทำเสร็จนี้ก็ต้อง
<laughs>
จำหน่ายไหมครับหรือยังไงครับอันนี้
จำหน่ายค่ะก็ติดตามได้
จำหน่ายนะครับ ให้กับ
ก็
นักเรียนเป็นหลักนักเรียนเป็นหลัก
กับนักเรียนเป็นหลักก็เข้าไปดูได้ที่มหาลัยศิลปากรนะคะ
นะครับ
มีจำหน่ายตรงหอศิลป์นะคะ คณะมัณฑนศิลป์ค่ะ
ครับ อันนี้ก็ต้องเขียนโดยอาจารย์เฉลิมใจบัวจันทร์นะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าผลงานก็จะมีของนักศึกษาแล้วก็อาจารย์ที่เป็นผู้ใหญ่อย่างเช่นอาจารย์นพพรนะคะ
หลากหลาย อาจารย์นพร
อาจารย์นพพรก็ รู้จักใช่ไหมคะ
ก็มีผลงานในนี้ด้วยนะฮะ
มีในนี้ค่ะ
ความจริง คนศิลปากรนี่ฝีมือสเก็ตนี่ผมว่าร้ายกาจ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
นะฮะ แล้วก็ไม่ค่อยเหมือนกับ คนจากฟากจุฬาหรือฟากลาดกระบังเท่าไหร่นะฮะ
อุจุฬาก็สวยค่ะคนละคา
ก็เป็นคนละสไตล์กันนะครับ
ใช่คนละสไตล์กัน
นะฮะ
อืม
นี่ผู้เขียนโดย เฉลิมใจ
ค่ะ
บัวจันทร์นะครับ
ค่ะ
ก็ในเล่มนี้ก็จะมีขอเกริ่นนิดนึงนะครับ นะก็จะมีพื้นฐานการวาดเส้นเป็นหลักเลยนะรูปทรงแสงเงาความเข้าใจเรื่องมุมมองทัศนียภาพการเขียน
ค่ะ
perspective นะครับการลงสีการเลือกใช้วัสดุ แล้วก็รวบรวมผลงานทัศนียภาพของ
ค่ะ
ท่านอาจารย์และนักศึกษานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
รวมอยู่ในเล่มนี้นะครับ ต้องหามาเป็นกรรมสิทธิ์ส่วนตัวให้ได้นะครับเล่มนี้นะครับ
ค่ะเพราะเป็นเล่มสีทองนะคะมี
เล่มสีทองเลย
ใช่ค่ะ <laughs>
นี่เราได้มีโอกาสจับดัมมี่ก่อนนะ
อันนี้เป็น mock up
mock up ก่อนนะฮะ
<laughs> เป็นโมเดลที่แบบว่าทำขึ้นมาค่ะ
นะครับ น่ารักน่ารักมากนะครับ ครับก็ นอกจากงานการออกแบบบ้านพักอาศัยแล้วก็คอนโดพวกนี้ งานในความฝัน หรืองานที่ทำต่อเนื่องจากนี้เป็นงานประเภทไหนครับ
เจ้างานที่ทำนี่ก็มีความสุขอยู่แล้ว แต่ที่ฝันเนี่ยคือ
ฮะ
ออกแบบได้ทุกอย่างที่เป็นงานที่เกี่ยวกับด้านของงานออกแบบสามารถทำได้หมดนะคะไม่ว่าจะเป็นงานโรงแรม
ออกแบบได้ทุกอย่าง ฮะ อืม
นะคะงาน commercial อย่างเช่น
ฮะ
shop หรืออะไรร้านอาหาร
ฮะ
นะคะ
ทำได้หมด
ทำได้หมดแต่จริงๆแล้วถ้าเป็นงานโรงแรมก็น่าจะสนุกแต่ตอนนี้ก็เริ่มทำแล้วค่ะ
ครับ ผมว่างานโรงแรมที่ เริ่มทำแล้ว
ค่ะ
นี่เป็นอีกก้าวหนึ่งของอาจารย์ เฉลิมใจบัวจันทร์นะครับ
ค่ะ
ผมว่าวันนี้คงคุยกันไม่ครบ
ค่ะ
คงต้องมีโอกาสเรียนเชิญ
ค่ะ
มาคุยในงานที่เราคุยกันหลังไมค์แล้วล่ะ
ค่ะ
แล้วเป็นงานที่น่าสนใจมากต้องขออนุญาตเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืมค่ะได้ค่ะ
ครับวันนี้กราบขอบคุณอาจารย์เฉลิมใจ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
บัวจันทร์เป็นอย่างสูงนะครับ
ค่ะ
นะฮะที่ให้เกียรติทางรายการนะครับครับขอขอบคุณเฟอร์นิเจอร์สวยๆนะครับจากฮาวายไทยเฟอร์นิเจอร์นะครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาของสนทนาสถาปัตย์หมดลงแล้วนะครับ คิดว่าท่านผู้ชมคงจะได้รับสาระและก็ความบันเทิงแล้วก็ ความรู้นะฮะที่อาจารย์ได้มาถ่ายทอดให้พวกเราฟังในค่ำคืนนี้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีนะครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ